ครีมใช้แอปตัดต่ออะไรก็ คำแนะนำในการพูดภาษาอังกฤษ เราเคยเจอพี่การกับพี่ซานด้วย สวัสดีค่ะครีมนะคะ ก็ยินดีต้อนรับกลับสู่วิดีโอใหม่อีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ แล้ววันนี้ครีมก็จะทำเป็นวิดีโอ ten facts about me แล้วก็มาตอบคำถามทุกคนที่แบบชอบคอมเมนต์กันมาบ่อยๆ ในคอมเมนต์เนาะ ก็ดูดู setup ก่อนทุกคนก็แบบสวยงามแล้วก็วิดีโอนี้ก็จะเป็นเหมือนคำขอบคุณของทุกๆคนที่ทำให้เราได้ถึง หนึ่งพัน subscriber นะคะอู้ <laughs> คือเอาจริงๆมันผ่านมาแล้วทุกคนเราขอโทษมากที่มันมีความ delay สุดๆ เพราะว่าเราเปิดเทอม เราเรียน เราขี้เกียจ อืม <laughs> เราก็เลยไม่ได้ทำสักที แต่ในเมื่อเราจะทำแล้วตอนแรกอะสำหรับ หนึ่งพัน ใช่ว่าเราจะทำแค่ ten facts about me แต่ในเมื่อแบบทุกคนส่งคำถามมาแบบตลอดอะไรเงี้ยเราก็เลยคิดว่างั้นตอบคำถามด้วยดีกว่า เพราะว่าก็ทุกคนก็น่าจะได้แบบรู้ข้อมูลเพิ่มอะไรประมาณนี้เนาะ ทั้งหมดข้อมูลครีมก็รวบรวมไว้อยู่ใน iPad เนาะแล้วเดี๋ยวครีมก็จะตอบจากที่ครีมเจอในคอมเมนต์ที่ครีมจดเอาไว้อะไรประมาณนี้ เพราะฉะนั้นเราจะมาเริ่มด้วย ten facts ก่อนนะคะ ก็ข้อแรกนะคะ ก็อันนี้ก็จะตอบคำถามหลายๆคนด้วยก็คือเอ่อครีมอายุ สิบห้า ปีอ่าเกิดสิงหาวันที่ หก แล้วก็ อืม <laughs> โอ้ยเราถ่ายวิดีโอแบบนี้ไม่ได้แน่เลย ข้อแรก fact number one นะคะ ก็ครีมอายุ สิบห้า ปี แล้วก็ครีมเกิดสิงหาวันที่ หกอ่าอยู่ม สี่ หรือว่าเอ่อ tenth grade นะคะ ก็อันนี้ก็จะตอบคำถามหลายๆคนด้วย และอันนี้ก็ไปถึงข้อ สอง ก็หลายๆคนชอบถามว่าครีมแบบไปเรียนต่างประเทศไปอะไรหรือเปล่า ก็ครีมไทยล้วนนะคะ ก็แค่อยู่โรงเรียนอินเตอร์มาแบบทั้งชีวิตเลย ตั้งแต่ได้เข้าอนุบาลหนึ่งก็เข้าโรงเรียนอินเตอร์จนถึงตอนนี้ก็ยังอยู่โรงเรียนอินเตอร์อยู่นะ อืม แล้วพูดถึงโรงเรียนอินเตอร์ก็ก่อนหน้านี้ ก่อนตอนป หก ครีมอยู่ที่โรงเรียน อี ไอ เอส หรือเอกมัย International School หลายๆคนอาจจะรู้อยู่เหมือนกัน แล้วก็ย้ายมาตอนที่กำลังขึ้นเกรดเจ็ด หรือว่าตอนที่กำลังขึ้นมหนึ่ง ย้ายมาอยู่ที่ร่วมฤดีหรือ อาร์ เอ เอส ตอนนี้นะคะ ก็อยู่ถึงตอนนี้แล้วก็คิดว่าคงจะอยู่ที่นี่ไปเรื่อยๆเนาะครีมมีสัตว์เลี้ยง โอเคครีมมีสัตว์เลี้ยงน้องแมวหนึ่งตัว น้องชื่อว่าแอปเปิลไปติดตาม ไอ จี ก็ได้ คือครีมมี ไอ จี ประมาณห้านะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดแบบอยู่ดีๆครีมโปรโมทอะไรมาก็ติดตามก็ได้ไม่ติดตามก็ได้ <laughs> ครีมไม่บังคับกันนะคะ แต่ว่าน้องก็เป็นแมว Scottish Fold ขนยาว น้องน่ารักมากเลย แล้วก็ เอ่อได้น้องมาตอนน้องสามเดือน และตอนนี้น้องประมาณสามขวบแล้วค่ะ อืม ถ้าเกิดจะถามว่าคิมชอบเสื้อผ้าแบบ article of clothing เสื้อผ้าชนิดไหนมากที่สุด คิมจะบอกว่าคิมชอบ sweaters ที่สุดนะคะ คิมชอบเสื้อ sweater ค่ะ คิมชอบ sweater เพราะว่าแบบมันแบบมันปกปิดดีอะทุกคน เวลาที่เรารู้สึกแบบอ้วนใช่ปะเราใส่คลุมแล้วเราก็ดูแบบปกติมาก ถ้าเกิดเปิดตู้เสื้อผ้าคิมออกมาใช่ปะคิมมีอยู่แบบกองอย่างเงี้ย คิมน่าจะมีเกินสิบตัว ตังค์ที่หายไปไม่หายไปกับอะไร คิมซื้อแต่เสื้อหนาวอย่างเดียว แล้วแล้วตัวนี้เราถอยมาใหม่ <laughs> ตัวนี้เราได้มาใหม่มันน่ารักมากเลยทุกคน มันเป็นตัวที่แบบเขาใส่กันใน TikTok เต็มเลยอะแล้วมันมีกระเป๋าด้วยทุกคน ตอนแรกเราไม่รู้ว่ามันมีกระเป๋า แล้วเสร็จแล้วแบบวันนั้นเราจับจับอยู่แล้วเราก็แบบ oh my god มันมีกระเป๋า เราซื้อมาเลยยังไม่รู้เลยว่ามีกระเป๋าด้วย เมื่อก่อนคิมไม่เคยแบบ stan วงเกาหลี เวลาที่แบบเพื่อนพูดถึงเรื่องวงเกาหลีหรือพูดถึงอะไรแบบนี้ใช่ไหมเราจะไม่อินเลย เราจะแบบ อืมวงเกาหลีเนี่ยนะไม่อิน ตอนนี้ คิม stan Stray Kids นะคะ ก็เอ่มก็หมดไปนิดนึงนะคะ เราพอดีเพิ่งถอยอัลบั้ม Sign มานะคะ เดี๋ยวเอามารีวิวให้ดูค่ะ <laughs> สำหรับเครื่องดนตรีคิมเคยมีประสบการณ์เล่นเปียโน แต่คือลืมหมดไปแล้วจ้ะลืมแบบแวบหายไปหมดเลย แล้วก็ตอนนี้คิมเล่นยูคูเลเล่ได้ เดี๋ยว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 ตอนนี้เราไม่เราไม่ได้กะจะไอ้นี่นะ แต่ เฮ้เฮ้ทาดา นี่คือยูคูเลเล่ของคิมจ้ะทุกคน อันนี้เราฝึกเล่นเองล้วนๆเลย เราไม่เคยมีครู แต่ว่าคุณอาของเราเขาเป็นคนที่แบบ ตอนนั้นเอายูคูเลเล่อันเก่าของเขามาให้ใช่ปะเราก็ชอบเราก็แบบลองเล่นดูตึ้งตึ้งตึ้งแล้วก็พักไปสักพักเพราะแบบ เราเป็นคนที่แบบ บางทีแบบเล่นอะไรแบบสักพักหนึ่งแล้วเราก็เบื่อเราก็เลิกเล่นกลับมาเล่นบ้าง แล้วเสร็จแล้วแบบหลังๆเราก็ชอบ แล้วก็ได้เล่นบ่อยขึ้นเนาะเขาก็เลยซื้ออันใหม่มาให้เราอันนี้เพิ่งได้มาเป็นของขวัญวันเกิดปีนี้เราเลือกสีเองมันสวยมาก เพราะว่ามันเข้ากับห้องเราแบบดูทุกอย่าง <laughs> ทุกอย่างมันเป็นสีครีมหมดเลย ทุกอย่าง <laughs> โอเค เดี๋ยวเราเราจะเล่นนิดหนึ่งให้ดู อู้เล่นผิด งั้นเราพอแค่นี้ก่อนละกัน ปกติเราชอบร้องเพลงเล่นกับยูคูเลเล่ แต่ว่าเราร้องเพลงไม่เก่งก็เลยโชว์เป็นแค่ finger style chord ละกันเนาะ แล้วก็จากที่ทุกๆคนเห็นอยู่ เราชอบสีอ่อนๆเนาะ อันนี้ก็เป็น fact อีกอย่างหนึ่งคือ สีโปรดของเราน่าจะเป็นพวกสีเบจ สีครีม สีเทาอะไรแบบนี้ก็นะ ถ้าดูไม่ออกก็ไม่รู้แล้ว เพราะดูดูสภาพ ตอนนี้ครีมเรียนอยู่สามภาษา หลายๆคนก็อาจจะรู้ถ้าเกิดดูวิดีโออื่นๆของครีมนะครีมมีภาษาไทย ภาษาอังกฤษ และก็ภาษาสเปนนะคะ ภาษาสเปนเรียนมาได้น่าจะปีนี้ปีที่สามเนาะ ก็ยังเรียนอยู่ เราก็ไม่ได้เก่งไม่ได้คล่องอะไร แต่ว่าอืมตอนนั้นเราเรียนเพราะว่าเราชอบมากกว่า เพราะว่าตอนที่เราเข้ามา อาร์ ไอ เอส ปีแรกอะตอนแรกพ่อแม่เขาบังคับให้เรียนภาษาจีน แล้วเราเรียนไปปีนึงคือแบบเราไม่ชอบเลยอะเราแบบ มันไม่ใช่ตัวภาษาแต่เรารู้สึกว่าแบบ เราแบบรู้สึกว่ามันยากสำหรับเราอะเราก็เลยลองเปลี่ยนมาเรียนภาษาสเปนดูเพราะเราสนใจกว่า แล้วมันก็ดูง่ายกว่า เพราะมันมีแบบ connection กับภาษาอังกฤษอะไรประมาณอย่างนี้ เราก็เลยลองดูแล้วก็แบบเออเราก็ชอบนะ มันก็เข้าใจได้กว่าภาษาจีนนิดนึงสำหรับเราเองเนาะ แม้ว่าเราจะมีเชื้อสายจีนนะ เราพูดภาษาจีนไม่ได้เลย อืม
ฮัลโหลทุกคน เราเพิ่งสังเกตได้ว่าเราขาดไปหนึ่ง fact เพราะฉะนั้นเราจะบอก fact ให้ทุกคนรู้เลยแล้วกันก็คือว่าเราเขียนด้วยมือซ้ายได้ก็เราเล่นกีฬาด้วยมือขวาแต่เราก็เขียนมือขวาด้วยได้ แล้วก็เขียนมือซ้ายได้ด้วย คือเขาเรียกว่าเหมือนเรียกว่า ambidextrous ก็คือเหมือนใช้ได้สองมืออะไรประมาณนี้ และคิดว่ามันน่าสนใจดีแต่เราไม่รู้ว่าทุกคนจะสนใจหรือชอบหรือเปล่านะก็โอเค ต่อกัน
คำแบบ fact ของเราเริ่มหมดแล้วใช่ปะเพราะฉะนั้นเราจะทำการแวะไปโซนคอมเมนต์ของเราเพื่อจะไปดูคำถามของทุกคนนะคะ นี่คำถามที่ทุกคนถามกันมาบ่อยมากๆเลยก็คือว่าครีมใช้แอปตัดต่ออะไรก็ใช้แอป VLLO นะคะ ก็เมื่อก่อนครีมเคยใช้ iMovie ตัดต่อในคอมแต่มันรู้สึกยุ่งยากเพราะว่าครีมจะถ่ายจากมือถือแล้วก็ต้องอัปโหลดไปในคอมต้องไปหา text ต้องไปหานู่นนี่นั่นอะไรมันลำบากนิดนึงครีมก็เลยไปใช้แอป VLLO นะ ก็เป็นแอปตัดต่อในมือถือ แล้วครีมก็รู้สึกว่ามันแบบใช้ได้สะดวกมันใช้ได้คล่องมาก และหลังๆครีมก็เปลี่ยนมาเป็นใช้ใน iPad พอจอมันใหญ่ขึ้นแล้วมันใช้ได้ง่ายขึ้นไง ก็เออ ถ้าเกิดใครอยากได้แบบวิดีโอว่าแบบครีมตัดต่อคลิปยังไงก็แบบบอกกันมาด้วยก็ได้นะคะ เพราะครีมจะได้ทำให้ทุกคนดูว่าแบบครีมตัดต่อยังไงอะไรประมาณนี้ เพราะว่าครีมก็ว่ามันน่าสนใจเหมือนกันนะการตัดต่อ แล้วเราก็รู้สึกว่าเราพัฒนาขึ้นเรื่อยๆทุกครั้งที่เราทำวิดีโอใหม่ๆ มันก็ดีเนาะ <laughs> ฮิฮิ Willow Willow ก็เป็นแอปฟรีเนาะแล้วก็ดาวน์โหลดมาลองแบบใช้ได้ แล้วมันก็จะมีเป็นฟังก์ชันที่แบบซื้ออัปเกรดได้เพื่อจะแบบทำนู่นทำนี่ต่อเพิ่มเติมมันก็จะมีแบบเสียงให้ใช้เพิ่ม text ให้ใช้เพิ่มอะไรแบบนี้เนาะอืมนี่อันนี้อีกอย่างหนึ่งก็คือ หลายๆ คนจะชอบขอแบบคำแนะนำในการพูดภาษาอังกฤษเป็นแบบ advice ไม่ก็แบบให้ share tips and แบบหลาย ๆ คนจะชอบขอ advice ไม่ก็ tips and tricks ในการพูดภาษาอังกฤษเนาะก็ครีมจะให้คอมเมนต์ที่แบบครีมคิดว่ามันช่วยที่สุดในแบบมุมมองของครีมนะ มันอาจจะแตกต่างสำหรับทุกๆคน แต่ว่าครีมว่าที่ดีที่สุดก็คือการพูดบ่อยๆ พูดให้แบบเยอะๆเลย แล้วก็แบบฟังฟังแบบอะไรที่เป็นภาษาอังกฤษบ่อยๆ หรือภาษาที่แบบตัวเองอยากจะเรียนรู้บ่อยๆอะเพราะว่าเมื่อก่อนสำเนียงครีมก็ไม่ได้ดีมาก แต่ว่าพอครีมย้ายมาแล้วมันมีครูฝรั่งที่เยอะขึ้น แล้วก็มีเพื่อนๆที่แบบเลเวลภาษาอังกฤษเขาสูงขึ้น ครีมก็รู้สึกว่าตัวเองได้พัฒนาไปด้วย เพราะว่าเราได้คุยกับเขา เราก็เลยเหมือนได้ฝึกตัวเองไปด้วย มันก็เหมือนแบบช่วยกันเติบโตอะไรประมาณนั้น ครีมก็เลยรู้สึกว่าดีที่สุดน่าจะโดยการฟังแล้วก็การฝึกพูดเยอะๆ ก็จะเป็น advice ที่หนึ่งของครีมเลยมีอีกแล้วอยู่มอะไร ครีมอยู่มสี่นะคะ <laughs> ครีมรู้สึกว่าตัวเองแบบ ไม่ค่อยน่าสนใจอ่ะ เรารู้สึกไม่ค่อยมีอะไรให้บอกทุกคนเลยอ่ะ คำถามนี้เขาถามว่าอยากรู้จังว่าทำไมถึงตั้งชื่อช่อง cremaa นะคะ ก็ชื่อว่า C R E M A A หรือ cremaa ครีมตั้งขึ้นมา เพราะว่ามันเป็นชื่อภาษาสเปนของครีมที่คุณครูเขาตั้งให้ตอนที่เราเรียนภาษาสเปนปีแรกแล้วเราแบบประทับใจมากแล้วเราก็ชอบชื่อนี้ เราก็เลยเอามาตั้งเป็นของเราดูแล้ว ที่จริงมันแบบเอาแค่ A ตัวเดียวได้ใช่ปะแต่เราไม่เอาเราเอา A สองตัวเรา unique <laughs> ไม่ใช่หรอก เรากลัวว่าแบบถ้าเกิด search เดี๋ยวมันหาไม่เจอ <laughs> ตอนแรก ๆที่เรามี channel ชื่อช่องนี้ใช่ปะเราก็แบบใช้แล้วพ่อแม่เราก็แบบทำไมใช้ชื่อนี้ล่ะ คนเขาหากันไม่เจอหรอก มันพิมพ์ยากนู่นนี่นั่นแล้วก็แบบเศร้า เราก็เลยเปลี่ยนไปสักพักหนึ่งแต่ว่ามันไม่ work กว่าเดิมอะเราก็เลยเปลี่ยนกลับเพราะแบบเราชอบชื่อนี้จริง ๆอะเราก็เลย อืม เปลี่ยนกลับมาดูครีมจอย YouTube มาตั้งแต่ปี สองพันสิบห้า แล้ว แล้วเมื่อก่อนอะครีมชอบอย่างหนึ่งคือครีมชอบแบบเอ่อตัว figure ตัวเล็กๆ พวก My Little Pony L P S ก็มันแล้วแต่วัยนะ แล้วเมื่อก่อนเราแบบเป็น เอฟ ซี พวกนี้มาก เราชอบมาก เราเล่นเราสนุก เราดูเราสนุกอะไรแบบเนี้ย เราก็เลยทำในสมัยก่อนใช่ป่ะ แล้วพอเราทำไปสักพักหนึ่งอะเราแบบกลัวเพื่อนล้ออะคือยังไม่มีใครล้อเรานะ แต่แบบเรากลัวมากเลยว่าเขาจะล้อเรา เราก็เลยแบบหยุดทำไป ปีที่แล้วหรือสองปีประมาณสองปีที่แล้วเราแบบ การทำ YouTube มันเป็นอะไรที่เราชอบอะเราชอบตัดต่อ เราชอบดู เราชอบพูดอะไรแบบเนี้ย เราก็เลยแบบอ่ะลองกลับมาทำดูละกันเลยแบบไม่กล้าอะไรประมาณนี้ แต่ว่าพอเห็นทุกคนแบบ support ขนาดนี้คือ เราขอบคุณมากๆนะคะ <laughs> เราชอบ Bearhug Production มาก เราเคยเจอพี่การกับพี่ซานด้วย แต่ว่าในรูปคือเราน่าเกลียดมาก เราไม่รู้ว่าจะโชว์ดีไหม อาจจะบังหน้าตัวเอง แต่พวกเขาน่ารักมากแล้วเราแบบ เรานับแบบเราเราเห็นเขาแล้วเรารู้สึกว่าแบบเป็น role model มากอะไรเงี้ย เราก็เลยแบบเออลองทำ YouTube แล้วกัน เพราะเราเห็นเขาแบบประสบความสำเร็จ เราก็เลยอ่ะ inspire เราก็เลยลองทำภาษาไทยดู แล้วพอทำวิดีโอแรกมันก็แบบทำค่อนข้างจะดี แล้วก็แบบเอ้ย มีกำลังใจ แล้วก็เลยลองทำภาษาไทยไปเรื่อยๆ แล้วก็ทุกคนก็แบบมา support เรา เราก็เลยรู้สึกแบบ เรามีจุดประสงค์แล้ว <laughs> มีคนบอกว่า ขอชื่อ ไอ จี หน่อยได้ไหมคะ เดี๋ยวจะไป follow นี่ค่ะ แปะให้ค่ะ ไป follow ได้เลยนะทุกคน นี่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  <laughs> ไป follow ไอ จี เราได้เลย เรารู้สึกว่า feed เราน่ารักอยู่นะ ปกติคำถามส่วนใหญ่เราจะตอบไปในคอมเมนต์ด้วยนะ ถ้าเกิดบางทีมันอาจจะมีตกหล่นบ้าง แล้วถ้าเกิดมีตกหล่นก็คอมเมนต์กันมาใหม่ก็ได้ เพราะบางทีคิมจะไม่เห็นคำถามบางอันเนาะ ก็คิมพยายามจะอ่านทุกอัน แล้วก็รู้สึกว่าเราก็อ่านอ่านเกือบหมดนะ <laughs> แต่มันก็มีบางอันที่คิมอาจจะแบบเผลอมองข้ามอะไรประมาณนี้ค่ะ ก็ขอโทษด้วยนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดมีอะไรก็คอมเมนต์ใหม่ก็ได้ หรือว่าแบบอะไรก็ได้ไม่รู้เหมือนกัน
คอมเมนต์อันนี้ถามว่าอยากให้พี่บอกว่าเก่งภาษาอังกฤษได้อย่างไร แล้วก็เก่งตอนอายุเท่าไหร่
ก็เก่งได้อย่างไรก็เหมือนที่ครีมน่าจะบอกไปก่อนหน้านี้แล้วเนาะว่าแบบฝึกซ้อมเยอะๆ ใช้บ่อยๆ อะไรประมาณนี้เนาะ แล้วก็เก่งตอนอายุเท่าไหร่หรอ ก็น่าจะแล้วแต่คนนะ เพราะว่าสำหรับคิมคิมก็ไม่แน่ใจว่าแบบตัวเองถือว่าเก่งหรือเปล่า ถ้าเกิดเปรียบเทียบกับแบบคนอเมริกาเลยหรืออะไรแบบเนี้ย แล้วมันก็แล้วแต่ด้วยว่าฝึกซ้อมมาเท่าไหร่ มันไม่ได้เกี่ยวกับอายุ แต่มันเกี่ยวกับว่าแบบเราทำอะไรมาเพื่อจะแบบถึงจุดที่เราชอบภาษาตัวเอง เพราะตอนนี้คิมก็รู้สึกว่าแบบ เออ เราพูดไปเราก็รู้สึกว่าคล่อง แต่มันก็ไม่มีอายุที่แบบคิมแบบ รู้สึกว่าตัวเองแบบสำเร็จแล้วอะไรประมาณนี้ มันจะออกเป็นแบบเราดีขึ้นเรื่อยๆมากกว่าค่ะ แล้วแบบ แล้วในเมื่อคิมโตมากับภาษาอังกฤษค่อนข้างจะเยอะ เพราะว่าอยู่ เอ่อ โรงเรียนก็มันก็จะแบบรู้สึกว่าแบบทุกคนพูดตลอด โอเคค่ะ งั้นวันนี้คิมขอเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ ก็หวังว่าคิมจะได้ตอบคำถามหลายๆอย่างที่ทุกๆคนถามเข้ามานะคะ ถ้าเกิดอยากให้ทำวิดีโอ Q and A ในอนาคตอีกก็แบบทิ้งคำถามไว้ใต้คอมเมนต์นี้ก็ได้ หรือว่าทิ้งไว้ใต้วิดีโออื่นก็ได้ ก็คิมจะพยายามอ่านทุกอันนะคะ แล้วก็จะพยายามตอบข้างใต้ด้วย แล้วก็ขอให้ทุกคนชอบวิดีโอนี้ แล้วก็แบบได้รู้จักคิมมากขึ้นนะคะ เอาวันนี้ก็แค่นี้ก่อนนะ แล้วก็เดี๋ยวเจอกันคราวหลังนะคะ บ๊ายบาย